เออ รุ่นนี้มีหัวเผาด้วยครับ ไหนครีมเอาครีมผมมาวางตรงนี้เดี๋ยวหายอีกโอ้ยดูนี่หล่นหล่น็
เย มจะหายไปไหนเนี่ย
มันเข้าไปในรถอ่ะเอาของผมกลับบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวของผมกลับบ้านอีก
ไม่เข้าดอก
เอ้ยวางข้างนอกอย่าวางด้วยร่วมกันเดี๋ยวเอาของผมเข้าห้องอีกแล้วไม่มีอะไรใช้ เออ
เดี๋ยวผมก็จะเก็บเคลียร์คืนหรอก
คนแก่ประกอบรถครับ
ใจเย็นลูกพี่
ใช้เวลามายี่สิบวันแล้วครับใส่น็อตยังไม่ครบ น็อตตัวหนึ่งใช้เวลา ใช้เวลาใส่หนึ่งนาทีครับโอ้ยกว่าจะได้สี่ตัว เนิบเนิบช้าช้าๆเนี่ย
ใจเย็นๆ
เนี่ยหัวเผานี่ใส่มาชั่วโมงกว่าแล้วนะครับหัวเผา อันนี้สายอะไร นี่นะโอ้มีปลั๊กด้วยเหรอโอ้ มีปลั๊กเสียบครับ เราไม่เคยรู้เลยว่ามีปลั๊กเสียบ โอ้ นี่นะ หนึ่งชั่วโมงได้แค่นี้ครับใส่หัวเผาไปสี่ตัวแล้วก็ใส่น็อต อืมแล้วก็เลิกงานครับคือทำแค่นั้นแหละชีวิต
เรียกว่าความสุข
โอ้ยสุขมากไหม
เคยวาดรูปไหม
ไม่เคย
อืมนั่นแหละแบบเดียวกันนั่นแหละ
เออ ถ้าถ้อยดีมาเลยใส่ถ้อยดีเลย
นี่แหละวันนี้ใส่
โอ้วันนี้จะได้ถ้อยดีเนาะเออ
วันนี้ได้ถ้อย
เอาแค่นั้นพอแล้วอย่าทำมากเหนื่อย
เนี่ย
เออโอ้ยถ้อยดีเขา ถ้อยดีเขาดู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 โอ้ย เงาวับเลยถ้อยดีเขาดูดิ ว้าว ถ้อยดีเขาวับเลย เออใส่เข้าไปแล้วครับน็อตหัวเผาใช้ปอนช่วยไหมใช้ปอนขันไหม ไม่ต้องเหรอไม่ต้องปอนเหรอ โอ้นึกนึกว่าจะเอาปอนด้วย
ต้องครับเดี๋ยวไปควงแบน
อืม
คันนิดหนึ่งพอตึง
หัวเผานี่ได้ใช้ปอนขันไหมหัวเผา หรือขันมือโอ้ยปอนเล็กเราอยู่นี่เนี่ยเราหาปอนไปไหนเนี่ยปอนเล็กอยู่นี่เนี่ย
ผมลืม
มีปอนด้วยเดี๋ยว
ผมลืมผมลืมมาออก
เขามีปอนด้วยนะไม่ธรรมดาดูเดี๋ยวเขามีปอนด้วยเนี่ยปอนเล็กเนี่ยน็อตเบอร์สิบสองครับนี่ เอ๊เกินไปพี่มีปอนอีกโอ้ย สุดยอดวันนี้ใส่ถ้อยดีครับอืมได้แค่นั้นแหละวันนี้ ยางฝาครอบวาล์ววันหลัง เออโอ้แป๊บหัวฉีดยังไม่ใส่ครับ เออ แป๊บหัวฉีดยังไม่ใส่ โอ้ยนั่นเขาขัดจนขาววับเลยดูถ้อยเสียเขา แล้วมันจะอยู่ไหมมันก็มันก็ดำเหมือนเดิมเลยมันโดนถ้อยเสียเว้ย เออ ปั๊มน้ำครับโอ้ยสุดยอดเลยครับสุดยอดของช่าง อีกหลายวันกว่าจะเสร็จครับความสุขของช่างแก่ๆ อืม